สวัสดีครับช่างหนุ่มนะครับรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้คันนี้ซูเมอร์เอ็มนะครับ มาทำเครื่องใหม่นะครับควันขาวนะครับขาวยังไงก็มันหลุดบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็เวลาเราพ่นออกมาก็จะขาวประมาณนะครับ อันนี้ลูกค้าไปทำร้านนอกมาแล้วครับไม่จบนะครับ ใส่ลูกสูบลูกสูบเทียมมาให้เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เราเอาไปคว้างอยู่นะครับเครื่องสูบนะครับอ่าแต่ไม่จบนะครับแต่มาจบที่ช่างหนุ่มในเฉพาะนะครับอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เด็กๆเขาล้างให้อยู่นะครับเด็กน้อยนะครับ อ่า
เล็กน้อยเล็กน้อย
อ่าอันนี้ก็ปั๊มน้ำนะครับความร้อนขึ้นนะครับปั๊มน้ำรั่วนะครับก็ลองเบิกอะไรอยู่นะครับอะไรยังไม่มา นี่ซูมเองนะครับทำเครื่องครับอ่าคันที่ล้างอยู่เมื่อกี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีคลิกนะครับคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ทำเครื่องใหม่นะครับ ก็จะมีพวกรูสูบแบนบ้างครับ ซี บี อาร์ ก็ทำเครื่องนะครับ อ่านี่โซ่ล้อลิ้นตังนะครับ แล้วก็ลูกค้าฝืนขี่นะครับทำให้เสื้อสูบ เสียหายเยอะนะครับ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับอ่าครับนี่รถชนนะครับรถชนอ่าคู่เครื่องก็จะอยู่นี่ครับ ที่ที่ดูออกมานะครับอ่าก็รออะไรมานะครับอีกอย่างนึงก็ เจ้าของรถก็เจ้าของรถก็อนุมัติแล้วนะครับ